สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวน้ำหอมกลิ่นที่ผมเพิ่งได้มาจากแบรนด์ Le Labo นะครับ นั่นก็มีชื่อกลิ่นว่า Gaiac สิบ ว่าในคลิปนี้ผมมีความคิดเห็นอย่างไร หลังจากที่ใช้กลิ่นนี้มาประมาณเกือบ สอง สัปดาห์ครับ ไปรับชมกันเลยครับ คลิปนี้ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ใช่เป็นเซียนด้านน้ำหอมยังไง ก็คือซื้อน้ำหอมเพราะว่าความชอบตัวเลยครับ แบรนด์ Le Labo ครับเป็นแบรนด์ของน้ำหอมจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับนิวยอร์ก ก็กลิ่นที่ผมเลือกมาเนี่ยเป็นกลิ่นของ Gaiac สิบ ซึ่งมันอยู่ในซีรีส์ของ City Exclusive อันนี้เป็นประเทศโตเกียวนะครับ Tokyo City Exclusive Gaiac สิบ เนี่ยเป็นกลิ่นที่อยู่ใน list ของ City Exclusive ใน City Exclusive อ่ะมันไม่ได้มีแค่โตเกียวที่เดียว เท่าที่ผม search ดูในเว็บไซต์เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณทั้งหมด สิบเจ็ด ประเทศจากในเว็บไซต์ของ Le Labo นะครับ ซึ่งกลิ่นที่ผมได้มาเนี่ยก็คือ Gaiac สิบ ตอนที่ผมได้มาเนี่ยผมไปเดินอยู่ที่ฮาราจูกุแล้วเห็นอันนี้ก็เลยลองเข้าไปลองตัวของ Gaiac สิบ ซึ่งตอนที่ลองเนี่ยมันหอมมาก มีคลิปก่อนหน้าเนี่ยผมได้ลองไปเดินที่ช็อป Le Labo แล้วด้วยก็ลองไปติดตามในคลิปก่อนหน้าได้นะครับ ต่อมามาดูในส่วนของกล่อง ข้างหน้ากล่องก็มีเขียนว่า Le Labo ตรงนี้นะครับนิวยอร์ก แล้วก็ตรง label เนี่ยจะมีเขียนว่าชื่อน้ำหอมที่เราเลือกมานั่นก็คือ Gaiac สิบ ที่ผมซื้อมาเนี่ยคือ ห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ เป็นความเข้มข้นของ Eau de Parfum วันที่ผลิตแล้วก็สำหรับใคร ซึ่งทางขวามือถ้าเห็นตรงเนี้ยมันจะเหมือนถูกปั๊มว่า Tokyo City Exclusive ด้วยนะ ก็คือว่า Gaiac สิบ เนี่ยเป็นกลิ่นที่อยู่ใน list ของ City Exclusive คราวนี้ต่อมาเรามาลองเรื่องของกลิ่นกันก่อนเลยนะครับผมรู้สึกว่ามันมี musky Guaiac Wood แล้วก็มีซีด้านิดหน่อย แล้วก็เหมือนมีอีกตัวหนึ่งที่ทำให้รู้สึกเหมือนกลิ่นเหมือนไม้ไหม้อะครับ เหมือนเป็นควันควันไม้ไหม้ อันนี้ผมรู้สึกว่ามันหอมมาก แต่ผมว่าการกระจายตัวเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รู้สึกว่ากลิ่นเป็นเป็นออร่ารอบๆตัวมากกว่า กลิ่นจะฟุ้งๆอยู่ประมาณข้างๆตัว ต่อมาผมมาพูดเรื่องของการติดทนก่อนนะครับสำหรับผิวของผมนะ ผมรู้สึกว่า Gaiac สิบ อ่ะไม่ค่อยติดทนเท่าไหร่ผมสำหรับผิวผมอ่ะอยู่ได้แค่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้น รู้สึกว่ากลิ่นก็เป็น skin scent ไปเรียบร้อยแล้ว หนึ่ง ชั่วโมงแรกผมรู้สึกว่าหอมแล้วก็ฟุ้งแบบฟุ้งดีมาก แล้วก็ สอง ชั่วโมงก็หลังจากที่เป็น base note แล้วก็รู้สึกว่ามันบางๆอ่ะเริ่มจางๆ พอเริ่ม สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงก็เริ่มเป็น skin scent แล้วอันนี้สำหรับผิวของผมนะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยติดทนเท่าไหร่แต่ถามว่าหอมไหมหอมหรือว่าเราฉีดที่ประเทศไทยมันเลยหอม ตอนนั้นที่ไปลองลองที่ญี่ปุ่นตอนนั้นอากาศมันหนาว คือกลิ่นมันหอมมันฟุ้งมันดีมากเลยแล้วมันก็ติดทนเพราะว่าหลังจากที่ผมฉีดเนี่ยผมก็ไปเดินเล่นอีกประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเออกลิ่นมันก็ยังแบบยังแน่นอยู่ยังยังชัดอยู่ ต่อมาผมมาพูดเรื่องราคาก่อนนะครับ คือราคาเนี่ย มันเป็น City Exclusive อะมันจะแพงมากกว่าเดิมเดี๋ยวผมจะแปะราคาเอาไว้ให้ในหน่วยของเยนนะครับ หลังจากที่ผมได้ใช้ตัวของ Gaiac 10 มาเรียบร้อยแล้วครับ ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับคนที่ชอบ musky กับ woody แนวไม้ไม้หนังหนังใครที่ชอบแนวไม้ไม้หนังหนังเนี่ยผมว่าอันนี้ตอบโจทย์เลย แล้วก็เรื่องของการติดทนเนี่ยการติดทนสำหรับผิวของผมอะผมรู้สึกว่ามันแค่ประมาณ สี่ ชั่วโมงเท่านั้น สี่ ชั่วโมงจริงๆ มันรู้สึกว่าฉีดปุ๊บแล้วแป๊บๆคือมันหายไปเลยอะกลิ่นนั้นเนี่ยแล้วก็เรื่องของการฟุ้งหรือว่าการกระจายตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าการกระจายตัวมันกระจายตัวไม่ไม่กว้างมากด้วย คือเหมือนฉีดแค่ตัวของเราเองอะได้กลิ่น แต่คนรอบข้างหรือว่าคนที่เดินผ่านคนที่เข้ามาใกล้อาจจะได้กลิ่นแบบอ่อนๆ แล้วก็เรื่องของราคาเนี่ยผมว่าสำหรับราคาเนี่ยผมว่ามันแพงมากแพงมากๆจริงๆนะ อันนี้สำหรับผมเรื่องของราคามันค่อนข้างแพง แล้วก็อันนี้ใครอยากได้ต้องบินไปซื้อที่ญี่ปุ่นโตเกียวเท่านั้น หรือว่าในช่วงของเดือนประมาณสักสิงหาหรือกันยายนเนี่ยช็อปที่พารากอนก็อาจจะมีตัวของ Gaiac 10 เข้ามา เพราะว่าใน สอง เดือนเนี่ยจะเป็นช่วงของ City Exclusive ที่เขาจะเอามาปล่อย ก็อาจจะมีหลาย ๆ กลิ่น อาจจะเป็นไมอามี่ฮ่องกงที่ผมน่าลองอยากลองของที่เป็นเซี่ยงไฮ้มากกว่า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ